อ๋อ
อุ้ย
อะไรอะ
อุ้ยกุศลาด เชี่ยกุศลาดแดกโยครับโอ้โหเต็มคอครับกุศลาดตัวนี้ จิกแทบตายทั้งวันไม่กินนะครับ กระดองเบ้อเร่อเลย โอ้ยมา มา มามาค่อยๆมาค่อยๆมา ตัวแรกมาแล้วครับช้อนมาหนักปะ โอ้โห มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมแจกโยนะครับอันนี้ ตาม มีคนมันอยู่คนเดียวเลยวะ สนุกอยู่คนเดียวอ่ะ กระดอง
เอ้า
ปลาโอ้โหอีป้าเอ้ย เราก็เรียกว่าหมึก สวัสดีครับ Lucky Cat Angler ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่หาดสุชาดานะครับ ตรงนี้เป็นแหลมประมงพื้นบ้านตรงหาดตะกวนนะครับ เรามาลงเรือกันทั้งหมดวันนี้8ลำนะครับ
ตัวเองบอกเขาเจ็ด
8 ก็รวมนักรบเพิ่งมาไง8ลำ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสมาชิกกันครับ
หกเจ็ดแปดอ๋อแปดลำค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ครับ
น้านกสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมมากครับ โดนลากตัวมาครับ
<laughs> อ๋อไม่ได้ตั้งใจมาใช่ไหม
ผมกำลังทำงานไม่เสร็จเลยนี่นะฝนหน้าคนลากตัวผมมา
อ๋อโอเค
เลยไม่ได้บอกน้ำหมีล่วงหน้าไปเลย
มนุษย์
<laughs>
มนุษย์ลากมนุษย์มา
มานบลากมานบมา
อ๋อผมเห็นแล้วในกลุ่มที่นั้น
ใช่ครับคนนี้ครับ
นั่น โอเค
แล้วกุ้งได้หรือเปล่าครับกุ้งอ่ะ
กุ้งได้ครับ
อ๋อที่มาไหม
ผมไม่ได้เอาออกมา
อ๋อ
ผมซื้อมาอย่างไหม
กุ้งเจ้า ที่ผมว่าไหม
ใช่ครับก็ใช่โดยการต้มกุ้งซิ่ง ครับผม
สวยๆอยู่ครับ
ครับ4 บาท
หลาย เกี่ยวเลยอ่ะ
เนอะ
เขามาส่งแต่มันเฉลี่ยค่าส่งมันเหลือตัวละ5 บาท แต่รวมส่งด้วยผมว่าก็ถูกดี โอเคเดี๋ยวไปดูลำอื่นกันครับ นาโนลีนะบางสวัสดีครับนี่นะครับอีกลำหนึ่งนะครับลำเหลืองเหมือนกันนะครับวันนี้เหลืองชนะนะครับเหลืองมี4ลำ <laughs> เหลืองชนะ นี่น้องตามนะครับไตของเรา กับคุณพ่อครับ นี่วันนี้คนจะพาเรานะครับถ้าได้ไม่ได้โทษคนนี้นะครับบอกเลยไอ้นี่คนพานะ โทษคนนี้นะ นี่นะครับ หลบมุมอยู่นะครับน้าแบ็คนะแคทนะครับเอ้ยไม่ใช่นั่นเลยนะ นะครีมโอเค มาอีกลำนะครับ นี่แอดมินครับแอดมิน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้น้าเลยนะครับ
นายครับนาย
น้าไอโอเคน้าอะไรนะครับ
น้าจอยครับ
น้าจอยจอยยอยักษ์
ครับผมจอยครับ
อุ้ย ชื่อเดียวกับเมียผมเลย <laughs> เรียกสิ
นี่เดี๋ยวเรียกจอยที่หันทั้งคู่เลย
เออ ผมเรียกเมียผมเรียกเมีย
อ๋อเหรอ
<laughs> วันนี้น้าหมีเอาเรือลงไหมครับ
เอาลงครับแต่จอดครับน้ำไม่เดินครับเดี๋ยวต้องไปซ่อมก่อน
น้ำไม่เดินต้องใช้ลิ้น
เราดู skill ผมขั้นเทพ
โอเค
เดี๋ยวสมอ
ตอนนี้เหลืออีกลำนึงนะครับน้าน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ
นะครับ
น้าน้ำกำลังเตรียมตัวลง
โอ้ยผมก็ไม่ได้ไปช่วยนะ มัวเมาส์มอย
โอเค ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมกันทุกลำแล้วนะครับ เตรียมตัวออกเดินทาง โอเค เดี๋ยวเราไปถึงหมายนะครับหมายแรกวันนี้ตามเราไปไหนก่อน
ไปใต้พานก่อนไหมล่ะพี่หรือจะตีหมึกก่อนก็ได้
ได้เลย
หรือจะตีหมึกก่อนแถวเกาะ
แล้วแต่เพราะว่าลมมันเงียบไงพี่
บ่ายจะนิ่งกว่านี้นะ ไม่ถ้าเกิดใต้สะพานอ่ะ เราต้องทยอยเข้าใช่ไหม
ก็ไปเป็นแถวไปเลย
แต่ต้องไปอยู่มุมลึก
ต้องไปอยู่ลายลึกที่ผมพาพี่เกี่ยวอ่ะ
มุมใน
ก็คือเราอยู่เสานอกเลยไง โอเคเดี๋ยวเราตามน้องตามไปนะครับแต่ตาม
ถ้าใครไม่มีก็ผูกเชือก
ผูกต่อกัน
ผูกต่อกัน
ครับวันนี้คุณพ่อนำทีมนะครับ <laughs> ดูหน้าไว้นะครับนี่ไต่ตามนะครับ Sport Fishing Club นะครับถ้าไม่ได้ก็โทษคนนี้นะครับ <laughs> เอาละครับตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางกันแล้วครับ หมายแรกจะไปเข้าใต้สะพาน BLCP ก่อนนะครับ วันนี้มากัน8ลำครับเดี๋ยวไปลุ้นกันใต้สะพานลุย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับกำลังจะเข้าใต้สะพานนะครับ BLCP นะครับ ต้องรีบมุดเข้าไปนะครับเดี๋ยวมันมีเรือสินค้าอยู่นะครับไม่รู้เขาจะไล่เราหรือเปล่า โอเค เราเข้ามาแล้วครับ ทีนี้ต้องหาเหลี่ยมเกี่ยวแล้ว ที่รักเดินมาหน่อย
ฮะ
จับไอ้นี่หน่อย โอเค
ถ้าตกมาแล้วจะไล่ยังไงอ่ะ
ก็ไล่ไม่ได้ไง โอ้โหตัวเล็กจัง
ทำยังไงอ่ะ เสียบไว้ก่อน
ไป ลุย
อันนี้ตกที่ระยองค่ะใต้สะพานค่ะ
หนีไปไหนกันมาเนี่ย
ตก
อ๋อ นาน้ำมีเชือกมาใช่ไหม อ่า
บอกให้ตามมา
โอเคครับเราก็ได้ลงมาแล้วนะครับ น้ำที่นี่ประมาณสัก30 เมตรได้ เดี๋ยวลอง หย่อนหาตีไปเรื่อยนะครับ ฮะ ก็
ที่มันดึง
จริงเหรอ
แล้วก็หายเลย ตัวยังอยู่ตัวเดียวมันแต่ตอนนั้น มันได้
ขี้กัดมันไม่โดน อีห่า โอ้โห ลึกอยู่ เอ้า เวน มีกัดมาหนึ่งตัวนะครับ ฮะ เมื่อกี้มันกัดไง น่าจะไม่โดนตัวเบ็ด เอาไหม โอ้โห ลึกอยู่ก็ถึงพื้นเลยอ่ะ ลึก เอาไหม เอาแล้วครับ
ปุ๊บให้เขาหยุดไว้
โอเค ตัวแรกมาแล้วครับช้อนมาหนักปะ อุ้ย
ทำไมมันหมุนยาก
มันหนักก็ที หมุนดิขึ้นมาเออเนี่ยขึ้นอยู่ หมุนมา ดึกๆว่ะ มันดึกๆว่ะ
ไม่แน่ใจ
นี่ไงมาแล้วมานี่มานี่ โอ้ย
ผิดอะไรอะไอ้นี่
โอ้โหดอกแดงว่ะ ดอกแดงมาแล้วนะครับ หันคันมางี้ เอาคันขึ้นข้างบนเลยอ้อมมางี้ นะหมี ดอกแดง ดอกแดง มาแล้วหนึ่ง ดอกแดง
เก๋า
เก๋าดอกแดง
ก็เก๋าที่ดอกแดงดอกแดง
กุ้งครับกุ้ง
เอาไปไหน
เดี๋ยว ต้องไว้ในกระติกเลยอ่ะ
พอปิดไลฟ์ปุ๊บนะคะ ได้ปั๊บเลยลุงนี้ปิดไลฟ์นานแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
นี่เขาตกได้เอง
เก่งมาก ถ่ายไว้อยู่ถ่ายไว้อยู่
ปิดไลฟ์ปุ๊บกินปั๊บ
โอ้ ไซส์นี้เก็บนะครับไซส์นี้ อ่ะเปิด เข้าอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะครับเผลอไม่ได้เลยนะครับ หมุนหมุน ถ้ามันลากก็ปล่อยมัน ใหญ่กว่าเมื่อกี้ป่ะ
ไม่แน่ใจ
โอ้ยปล่อยมันก่อน หมุนขึ้นมา โอ้โหหมานแท้หมานแท้
หยุดแล้ว
เขาไม่ได้หมานแบบหมึกนะครับเขาหมานปลาด้วยนะครับ โอ้ก็เหมือนตกหมึกครับหน้าที่เดิมของเราคือช้อน
โอ้ยสองตัวเลย เจ็บไหมเนี่ยตัวเล็กอ่ะ
โอ้ยยกมาเลย อันนี้ตัวเล็กไม่เก็บ
โอ้ยจะกินกุ้งเข้าไปแล้ว
ปล่อยเปิดหน้าร่องหน่อย ถึงว่ามันหนักเราก็ไม่เอาเนาะเล็กหน่อย ไป
มีผ่อนถูกมาก
ถ้าเล็กก็ไม่เก็บนะครับเราเอาเฉพาะตัวใหญ่นะครับตัวเล็กก็ปล่อยให้มันโตก่อน ไปตามตัวพ่อตัวแม่มาเอาใหญ่ๆเด้อ ปล่อยไปก่อน โอเค ไป น้ำก็ไหลดีอยู่นะ โอเคครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นขนาด 20 กรัมนะครับตัวนี้เป็น hybrid jig ของ อันลัวนะครับ เดี๋ยวลองดูเป็นสีเขียวนะครับ เขียวตองนะครับ เมื่อกี้ขาวหัวแดงไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เผื่อสีเขียวจะมีผลนะครับ ได้เหรอ
น่าจะตัวเล็กอะ
ไม่หนักเหรอ
ปลาเล็กมันหน่อย มีพูด
โอ้ เออให้มันได้เถอะ
ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ไปทำอะไร
ก็ถ้าดีกว่าตัวเองนั่งเบื่อไง
ใส่แค่ตัวเดียวพอ
นี่โปรจอยของเราจะเปลี่ยนมันเป็นจิกปลาแล้วนะครับ หลังจากที่ทำเบ็ดติดไปแล้วหนึ่งตัว
เขาไม่ได้ทำว่าปลา
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ตกไปดิ อ๋อนั่นแหละ หมุนไป10 รอบ3 4 5 6 7 8 9พอปล่อยลง หมุนอย่างเดียว10 รอบแล้วก็ปล่อยลง หมุนนะหมุนช้าหมุนเร็วก็ได้แล้วแต่เลย ให้มันถึงพื้นก่อนเดี๋ยว โอ้โห ได้นั่นไหนของดีด้วยเนี่ย
ถ่ายปะ
ไม่ได้ถ่ายอยู่ ถ่ายไว้ โอ้โหนี่ได้ของดีด้วยนะครับ
เป็นตัวใหญ่
ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่อังเกยสุดๆเลยนะครับตัวนี้เนื้อโคตรดีไม่เอาตัวเล็กไปปล่อยเขา
เอาปะ เอาปะ
แรงน้ำแรงนะเนี่ย ฮะ สละปะ
ใหญ่นะ
โอ้ยเอาแล้วครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห เอาละครับโอ้โห เอาสุดยอดเลยอ่ะ จะเอาโทรศัพท์ถ่ายเดี๋ยวจะส่ง ตามหันมาหน่อย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ตรงนี้เลยที่พี่ได้นะวันนั้นนะ เอาละครับเอาละครับ มันปลามันกินก็หมุนยากงี้แหละ เอาเก่าอ่ะมานี่เฮ้ยได้เอา ได้อยู่ได้อยู่ ดีกว่านั่งเหงาแล้ววะ <laughs> โอเคครับของโปรจอยมาอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้เธอก็เหมาคนเดียวอีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับโปรจอยของเรา โอ้โห โอเค ปล่อยสายมาหน่อย
ได้กุ้ง
อันนี้เป็นดอกแดงไซส์ อีก10 ปีโตนะครับ ทำไมหมานนะครับนะ
ตัวเล็กค่ะ
ไม่นะหมานนะครับ กินอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ได้ปะ
ได้อยู่ไซส์นี้ไซส์แดงเอ้ย
ปลาอะไร
ไซส์
ไม่ใช่
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะโอ้โหวัดซะแบบ ตาม มีคนมันอยู่คนเดียวเลยว่ะ
มันตัวเล็ก
สนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
ตัวเดิมปะเนี่ย
เอาวะ ไม่ใช่โอ้โหอันนี้มันเก่าป๊อตนะครับ
เหรอ
โอ้โหมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยติดว่ะ เฮ้ยไม่น่านะ แบบน้ำมันติด เอ้ยเมื่อกี้ยังดึงอยู่เลย น่าจะพาเข้าแล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นกิจกรร
ต้องมีเห็นสิ
มแจกโยนะครับอันนี้ ตาม แจกโย นี่เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมการแจกโยนะครับ วันนี้มาแจกไกลถึงระยองนะครับ อันนี้เป็นไต่ตามนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะแจกโยให้ไปตก นี่จอยโชว์หน่อยจ้า นี่ที่รักส่งให้ไต่ตาม อันนี้เป็นโยที่พี่ไปแข่งชนะตกหมึกมา ได้มา30 กว่าตัวหวานๆครับ นี่คนชนะอยู่นี่ โอ้ยังหมาน่ะ ปัวจอย <laughs> นี่แต่ตามเรียกปัวจอยเนี่ย โอเค ผมมาแต่ไกลเลย เพื่ออะไรอ่ะหมึก ตัวเล็ก โอเค ตัวเล็กก็หมึกนะจ๊ะ ถ่ายรูปให้หน่อย
นี่ไง เกือบได้
เอ้ยใช่ใช่โอ้โหมาแล้ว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  มาแล้วโอเคใสสวย ถังมา ถ่ายไหมคะ นี่ไง นี่ไง
ใส่น้
อือหือ มันจะมีไซส์อยู่นะ โอ้ โอ้ยใหญ่ใหญ่
ำช้อนวะ
กระดอง เฮ้ยไม่ใช่ว่ะปลาปะวะ
อะไร ไม่ถูกสักอย่าง ไหนล่ะ
อะไรอ่ะ กระดอง
เอ้า
โอ้ปลาโอ้โหอีบ้าเอ้ย เราก็เรียกว่าหมึก เออ ก็ไซส์ดีอยู่นะ แม่งกินโหแรงซะด้วย ดูเอาไหมอุ้ย เอาละครับใช่ไหม หลุดแยะ โอ้โห ตอนนี้นะครับก็ลอยลำอยู่1 2 3 4 5ลำนะครับ ตอนนี้ ไต่ตามน่าจะไปอยู่ตรงนู้นไกลๆเลย อีกลำหนึ่ง ผลงานวันนี้ก็พอได้ตัวอยู่ครับพอสมควร นะบางคนก็เล่นแต่ปลานะครับตอนนี้เขามาตกหมึกกันหมดแล้วครับ ลำนั้นจะหมายก็เพื่อนนะครับกระดอง2ตัวแล้วนะครับโอ้โหแน่นอนจริงๆ <laughs> มาที่หลังเขาด้วยนะ โอ้โห ลำเหลืองนั้นก็ได้กระดองไป2ตัวนะครับ ของผมก็หมึก2ตัวนะครับปลานิดหน่อย ตามอยู่นู่นครับน้ำหมีนู่นเหรอหน้านู่นเลยหน้าเกาะ มองเห็นอยู่ นะสบายดีไหมครับสบายดี <laughs> อ๋อ <laughs> โอเคลองหาหมึกกันก่อนครับตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ดองป่ะ เฮ้ยมันมาเหมือนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่รักเบลเลอร์เลย กระดองเบลเลอร์เลย โอ้ยมามา มามาค่อยๆมาค่อยๆมา ปั่นมาปั่นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งค่อยๆ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น มาเรื่อยๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วค่อยๆมาค่ะ
โอ้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มา โอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยขาเค้นไอ้เจ็ดโดขาเค้น เจ็ดโด
ไม่เลิก
มา อย่าให้หลุดเด้อ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงเลยมาอีกปั่นไปเรื่อย อุ้ย
อะไร
เดี๋ยวนะ
แดง
โอ้ยอันนี้ติดว่ะไม่เป็นไรไว้ก่อน
ใครจะตักให้
เดี๋ยวเขาตักเอง โอ้โหโคตรใหญ่เลย เชี่ยใหญ่มาก อย่าไปใกล้อย่ามาอีกอย่ามาอีก เอาไปไปโอ้โหใหญ่มาก โคตรใหญ่เลย โอ้ย เฮีย โทฟี่มาตอนเย็น
ยกยังไงอะ
อย่างนั้นแหละจับคอมัน โอ้ย จับอย่างนี้
ระวังโดนอ้วน
มือจับคอมันอย่างนี้ ชัดโดโคตรใหญ่ เมียถือไหวปะเนี่ย ดูจับคอมันอย่างนี้เหมือนที่เขาจับคอมันอ่ะเออ โอ้โหใหญ่มาก
เห็นไหม
ใหญ่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ใช่ไม่ต้องมีสองเกือบโลกว่าเอ้า เชี่ยโคตรใหญ่ โอ้ย ดูสีหน้าโปรจอยหน่อยครับโอ้โหวันนี้อดทนมาทั้งวันนะครับก็ นี่นะครับเอาจนได้นะครับน่าจะมีสองนะเนี่ย
ใส่ถุงได้เลยปะ
โอ้โหนี่จะมี2 โลนะเนี่ย
ถุงแยกปะ
ไม่ต้องแยกใส่เดี๋ยวต้องอีก ไว้ในถังก่อน
ไว้ยังไง
ก็ถังเราไง
มันใหญ่ไป
โอเคเดี๋ยวเก็บมือก่อนครับ
มันจะหยุดออก
มันกระตุกอย่างนี้วะ อุ้ยมันกระตุกเนี่ย
ถึงยัง
โอ้ยมันดึงอย่างนี้ต้องกระดองแน่เลยเนี่ย หรือปลาวะ
ก็บอกว่าอย่าหยุดสิ เขาไม่หยุดเลยนะ
เออ
ถึงยัง
ยังเลย จะเห็นตัวแล้ว ไกลแล้ว ไกลแล้ว
อ๋อ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยกุสลาด เชี่ยกุสลาดแดกโย ไอ้สัส เอา กุสลาดกูเอา มา
อ๋อ
ว่าแล้วกินแปลกๆเอ้ากุศลาแดกโย เอ้า โอ้โห เต็มคอ เต็มคอเลยครับพี่ท่านไม่หลุดด้วย
ระวังดิ้นสะบัด
แบบนี้อะไรกันครับเนี่ย กุสลัด
เก็บไปก่อนดิ
แดกโยนะครับโอ้ยกอุ้ยกระดองยกนะ
ยกอะไรล่ะสวิงอยู่นั่น
ยกได้ยก โอ้อุ้ยเต็มหน้า บอกว่ายกได้มันตัวเล็ก
มันยกไม่ไหว
โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห สลาตัวนี้นะครับให้ถ่ายให้เห็นโยด้วย
เอารูปหรือเอาวิดีโอ
รูปกัน
หมุนข้างหรือ jackway อยู่ เออ
ครับโอ้โหเต็มคอครับกุศลาตัวนี้ จิกแทบตายทั้งวันไม่กินนะครับ เอาครับวันนี้ก็ถือว่าพอมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเบลเลอร์เลยนะครับ มีทั้งหมึกกระดองมีทั้ง ดอกแดงแล้วก็มีกุศลาด้วยนะครับก็จะมีอะไรแปลกๆอยู่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งก่อนครับ โอเคครับตอนนี้เรากำลังเข้าฝั่งครับ เดี๋ยวตามน้องไปครับ โอเคครับเรากำลังกลับเข้าฝั่งนะครับ ตอนนี้วิวสวยมากนะครับ เป็นโรงงาน PLCT นะครับ อันนั้นเกาะสะเก็ดนะครับ อันนี้นะจอยนะครับโปรจอยของเรา วันนี้สุดยอดเลยครับหนวดเฟิร์มนะครับหล่อมากเลยนะครับกระดองตัวเบลเลอร์2 โลกว่านะครับโอ้โหทำได้ยังไงคุณเธอโปรจอยของเราไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับผม ไปครับเข้าฝั่งกัน5 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บเรือครับ โอ้โหนี่นะครับ เห็นเอานี้ดีกว่า หันทางนี้ ผลงานวันนี้ครับสละไซส์ประมาณ3 โลนะครับ โอ้โหพี่จอยถือตัวประมาณเท่าพี่จอยเลยอ่ะ โอเคขอบคุณครับ
รูป
เดี๋ยวเขาไปแคปรูปเอา
เนี่ยถ่ายเป็นรูปอ๋อ
แคปรูปมาได้
ถ่ายไงอะ
1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคตามถ่ายด้วยคนตกอ่ะ โอ้ยนี่นะครับคนตกของเรา
ปลาซ้ำเลยอะซ้ำ
ไม่เป็นไรปา นี่นะครับฝีมือของไดตามเรานะครับแน่นอนจริง
มือใส่
ครับกัดทีเดียว
ๆโอ้โหสุดยอด Sport Fishing ครับ
ครับ
แน่นอนโอเค